เมื่อหลายวันก่อนนะคะ มีสมาชิกเว็บ jiban.com คนหนึ่งโพสต์คำถามลงในเว็บบอร์ดว่า ว่านหางจระเข้ช่วยลดรอยดำได้หรือเปล่า เนื้อหาในเว็บบอร์ดนะคะ มีใจความว่า เรามีรอยสิวบนหน้าเยอะอยู่เหมือนกัน ไปร้านขายยา แล้วเภสัชกรแนะนำมาว่า ให้ใช้เจลว่านหางจระเข้ทาหน้า สิวจะได้ลดลง แต่เราว่าเจลว่านหางมันให้ความชุ่มชื้นไม่ใช่หรอ แล้วถ้ามารักษารอยสิวแบบนี้จะหายไหมคะ หลายๆคนก็จะรู้จักว่านหางจระเข้เหมือนกับคุณเจ้าของกระทู้คนนี้นะคะ ก็คือรู้จักว่านหางจระเข้ในมุมของการให้ความชุ่มชื้น แล้วว่านหางจระเข้ช่วยเรื่องรอยสิวไหม มาหาคำตอบไปด้วยกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ ประโยชน์หลักๆของว่านหางจระเข้นะคะ คือการให้ความชุ่มชื้น แต่ว่าจริงๆแล้วว่านหางจระเข้ไม่ได้มีประโยชน์แค่ความชุ่มชื้น การให้ความชุ่มชื้นของเจลว่านหางจระเข้นะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าเจลว่านหางจระเข้นั้นต้องมีว่านหางจระเข้อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูง จริงๆแล้วความเข้มข้นของว่านหางจระเข้ในเจล ถ้ามีอยู่ในระดับหนึ่งก็จะให้ผลในการให้ความชุ่มชื้นแล้ว การมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นไม่ได้หมายความว่าจะให้ความชุ่มชื้นที่มากขึ้น หรือมากกว่าในเปอร์เซ็นต์ที่น้อย ในเรื่องของความชุ่มชื้นก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เหมาะที่จะใช้มาก นั่นก็คือคนผิวมันที่ขาดน้ำ คนผิวมันที่ขาดน้ำคือยังไง ก็คือคนที่ปกติแล้วมีความมันบนใบหน้านะคะ แต่หลังจากที่ล้างหน้าก็จะมีความตึงหรือว่าผิวแห้งขาดน้ำอยู่ เทคนิคการเลือกเจลว่านหางจระเข้ที่หญิงแนะนำจะแนะนำให้ดูจากส่วนประกอบหรือว่า ingredient ของเจลว่านหางจระเข้นั้น โดยส่วนตัวหญิงจะแนะนำว่านหางจระเข้ที่มีส่วนประกอบที่ตรงกับปัญหาอื่นของผู้ใช้มากกว่า อย่างเช่น ในคนที่มีผิวแห้งก็จะมีประโยชน์มากกว่า ถ้าเลือกใช้สูตรที่มีน้ำมันร่วมด้วย แต่น้ำมันทั้งหมดที่ใช้ในสูตรต้องไม่มากกว่า 10% ตัวอย่างน้ำมันเหล่านั้น เช่น shea butter อะโวคาโด อัลมอนด์สำหรับคนที่เป็นสิว การเลือกสูตรที่มี tea tree oil ก็จะได้รับประโยชน์มากกว่า แต่อย่าลืมนะคะว่าทั้งตัวอะโลเวล่าหรือว่าเจลว่านหางจระเข้เอง แล้วก็ tea tree oil ไม่ได้ช่วยในเรื่องของสิวมากนัก ทั้งสองอย่างไม่ใช่สูตรในการรักษาสิว แต่จะช่วยลดรอยดำที่เกิดจากสิวได้ เนื่องจากในว่านหางจระเข้มีสารอะโลซิน ซึ่งจะช่วยให้ผิวที่มีเม็ดเมลานินเฉพาะจุดมากเกินไป หรือว่า hyperpigmentation มีรอยดำที่จางลง แต่อย่างไรก็ดี tea tree oil ก็ใช่ว่าจะมีประโยชน์อย่างเดียวนะคะ ในสูตรของเจลว่านหางจระเข้ไม่ควรจะมี tea tree oil ที่มากเกินไป นั่นก็คือไม่ควรเกิน 1% นะคะ เพราะว่าเจ้าตัว tea tree oil เองทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้ ยิ่งเป็นคนที่มีสิวมากอยู่แล้ว เป็นคนที่ผิวบอบบางและระคายเคืองได้ง่าย ก็ควรระมัดระวังการใช้สูตรนี้ สรุปว่าว่านหางจระเข้ไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องความชุ่มชื้นเท่านั้นนะคะ แต่สามารถช่วยลดรอยดำที่เกิดจากสิวได้ และข้อสุดท้ายในว่านหางจระเข้จะมีไกลโคโปรตีนและโพลีแซคคาไรด์ซึ่งจะช่วยบรรเทาผิวที่ระคายเคืองโดยเฉพาะผิวไหม้จากแสงแดด แต่ในเรื่องผิวไหม้แบบอื่น อย่างเช่นน้ำร้อนลวก ว่านหางจระเข้จะช่วยได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทุกกรณี เพราะแม้ว่าในว่านหางจระเข้จะมีสารต้านการอักเสบ ช่วยต้านแบคทีเรีย และช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น การปฐมพยาบาลคนที่ถูกน้ำร้อนลวกในระดับที่น้อยๆ ในช่วงเริ่มต้นแนะนำให้ใช้วิธีการผ่านน้ำเย็นในจุดที่เป็นก่อนนะคะ หลังจากนั้นจึงค่อยมาทาเจลว่านหางจระเข้ช่วย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่หญิงนำมาแชร์กันในวันนี้ถ้าหากว่าใครฟังแล้วมีอะไรอยากแชร์ต่อ หรือว่ามีอะไรอยากจะถาม ก็เหมือนเดิมนะคะทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ